สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้สวนมะนาพามาชมผักหวานป่าครับแต่เกิดแต่ปลูกอยู่ข้างบ้าน กำลังงามเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาตอนผักหวานนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ สูงท่วมหลังคาบ้าน นะครับ กิ่งสวยๆเลยครับ ตอนนี้ผมตอนเสร็จไปแล้วหกกิ่งเจ็ดกิ่ง นี้ผมจะมาทำวิธีตอนให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ หลังจากเราคว้านเสร็จแล้ว ด้วยมีดมีดตอนกิ่งนะครับ คว้านกิ่งเสร็จแล้ว แล้วก็ขูดเยื่อออกตรงนี้เยื่อที่อยู่ตรงนี้ขูดออก แล้วก็กรีดตรงนี้ลงไปแล้วก็ใช้น้ำยาเร่งรากทา โอเคนะครับ อันนี้จะทำการหุ้ม ด้วยขุยมะพร้าวครับ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆแปดกิ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จักต้นจักอัน
เจ็ดแปดกิ่งเยบอน นี่ครับ นี่กิ่งใหญ่ๆ กิ่งใหญ่ๆเท่ากำนะครับ
ดู สองเก้าเก้า
งามมากเลยครับพี่น้องเพื่อนๆ
ได้แล้วเนี่ยถั่วละเก้าสิบเก้าบาทเอง
ผักหวานป่า นี่กำลังแตกยอดสวยงาม
ตกไปร้อยร้อยสามสิบห้า
แตกยอด
แบบนิดเดียวค่ะ
ข้างบนนั้นแตกยอดงาม ทำไมถึงสวยผักหวานแถวนี้นี่ครับมันชื้นครับพี่น้อง ดินมันชื้นตลอด งาม ข้างบ้านยายวอนตะแดงนี่ครับ นี่ครับยายวอน
อันนี้เขาทำไมเขาสัมภาษณ์เขาพูดน้ำไทย
สวยงามครับ
เอาออกเป็น
YouTube YouTube ยายวอนกดเบิ่งใน YouTube เด้อ
สับตะไคร้ให้เลย
ต้นใหญ่มากเลยครับ
ออกวันไหน
ออกมาแรงนี่แหละ
เอาเย็นนี่แหละ
ยายบอลตะแดงไก่ย่างส้มตำ
โปรโมทให้ด้วย บาบาบาจะมาออกยูทูบ
รสอร่อยที่สุดของบ้านด่านครับ
โอ้พอแล้วพอแล้ว
มิมกับมี่พี่น้อง มิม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  มิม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 
คนจะมาเยอะเกิน เดี๋ยววอนบอก โควิด
สวยงามสวยงาม
โควิด
โอเคครับ เพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ ขอแค่นี้ก่อนคอยติดตามผลงานนะครับประมาณเก้าสิบวัน โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ